สวัสดีครับ iProShop Review วันนี้เป็นคิวของ SONOFF Cam Slim Smart Home Security Camera รุ่นล่าสุดจาก SONOFF ครับ รองรับการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน eWelink ครับ รวมไปถึง Google Assistant แล้วก็ Alexa ด้วยครับ ด้วยระดับความคมชัด Full HD นะครับ แล้วก็มีขนาดรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสาม ครับ มาตรฐานการบีบอัดวิดีโอ H สองหกสี่ เชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกด้วย เอส ดี card ครับ ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ไอ อาร์ Night Vision ครับ มีการตอบโต้ด้วยเสียง สอง ทางนะครับ ก็คือสามารถพูดคุยผ่านทางตัวกล้องได้นั่นเองนะครับ มี Motion Detection นะครับ ก็คือมี Motion Sensor ในตัว รวมไปถึงมีการแจ้งเตือนนะครับ เป็น Alarm Siren นะครับ สร้าง Smart Scene ได้ครับ รองรับ Cloud Storage นะครับ อันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นบริการเสริมที่เราต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ เป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์โดยทั่วไปนะครับ ไม่มีแถมมาให้ในชุดนะครับ เราต้องซื้อเอง เรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ว่าภายในมีอะไรบ้างโอเค เป็นแบบนี้นะครับ ตัวกล้องก็มาพร้อมฐานนะครับ แบบนี้ ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ ตัวกล้องไม่ได้ใหญ่มาก โอเค แล้วก็ด้านในครับ มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีเทปกาวสองหน้า สาม เอ็ม นะครับ สำหรับแปะยึดกับฐานนะครับ เวลาเราจะติดตั้งแบบใช้กาวยึดนะครับ แล้วก็ โอเค มีเป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ มีสกรูมาให้ครับ สองตัวพร้อมกับพุกยึดนะครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มมาให้ครับ สำหรับรีเซ็ตหรือว่าเข้าโหมด pairing ต่าง แล้วก็มีสาย power เป็นสาย ยู เอส บี Type A นะครับ หนึ่งด้านแล้วอีกด้านเป็น Type C ครับ เนื่องจากว่าจุดเชื่อมต่อของตัวกล้องเนี่ยเป็น Type C นะครับ ด้านหลัง ตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับ จากฐานแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่ม Reset แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นลำโพงครับ ด้านบนของตัวกล้องมีสล็อตให้เราใส่ Micro เอส ดี card ในส่วนของด้านหน้าเลนส์นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆประกอบกันอยู่ครับ ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ แอล ดี อาร์ นะครับ แล้วก็มีอินฟราเรดสองดวงนะครับ หนึ่ง สอง ประมาณตรงนี้นะครับ สองจุด แล้วก็มี แอล อี ดี Indicator นะครับ คือ แอล อี ดี แสดงผล สถานะต่างๆก็จะอยู่บริเวณด้านข้างอีกหนึ่งดวงนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตัวเลนส์นั่นเอง ในส่วนการนำไปติดตั้งนะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ เราจะติดตั้งโดยใช้เทปกาวแปะกับฐานก็ได้นะครับ ก็ยึดกับผนังได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆต้องการจะติดตั้งแบบ ใช้พุกสกรูยึดกับผนังนะครับ อันนี้ก็คือต้องไปเจาะนะครับ ตรงนี้ตรงฐานนะครับ ก็จะมีให้เราสามารถแยกตัวฐานตัวนี้ออกมาก่อนได้ครับ เราก็เจาะยึดแล้วก็ใช้สกรูยึด ด้วยรูสองรูนี้นะครับ แล้วก็ค่อยประกบเข้ากับฐานทีหลังนะครับ หรือกรณีที่เราอาจจะไปติดตั้งกับ ผนังหรือว่าพื้นผิวที่เป็นโลหะนะครับ ที่ตัวฐาน จะเป็นแม่เหล็กมาให้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถนำไปแปะโดยที่ไม่ต้องเจาะหรือว่าติดกาวเลยก็ได้นะครับ ก็มีแม่เหล็กมาให้สองตัวค่อนข้างแน่นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวฐานยึดตรงนี้นะครับ ก็สามารถขันออกมาได้ครับ กรณีที่เราอาจจะไปติดตั้งกับขาตั้งกล้องนะครับ ก็หมุนสลักตัวนี้นะครับออกมาแล้วก็ถอดตัวกล้องออกมาจากฐานได้นะครับ ก็การติดตั้งก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกครับ วิธีการเชื่อมต่อ SONOFF Camera เข้ากับแอป eWeLink ครับ อันดับแรกเราก็ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ ต่อด้านหลังแบบนี้ ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ สายก็ต่อเข้ากับ อะแดปเตอร์ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ อะแดปเตอร์ไม่มีแถมมาให้ในชุดนะครับ อันนี้เราต้องเตรียมเองนะครับ หรือว่าตอนเราสั่งซื้อก็จะมีออปชันให้เราซื้อเพิ่มนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จ่ายไฟเลยนะครับ โอเค เสียบปลั๊กเรียบร้อย ที่ตัวกล้องนะครับ ไฟอินฟราเรดตรงนี้นะครับ แสงอินฟราเรดก็จะเริ่มทำงาน เราก็รอจนมีเสียงแจ้งเตือนให้ทำการจับคู่นะครับ
Please use mobile phone for Wi-Fi configuration.
อันนี้มีเสียงแจ้งเตือนให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับ เราก็แตะเครื่องหมายบวกครับ เลือก Sound Pairing มีไฟสีแดงแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ คืออยู่ในโหมด Pairing นะครับ แตะ Next เลือกเชื่อมต่อเครือข่าย Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ตามที่เราใช้อยู่นะครับ
Wi-Fi recognized such success. Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting.
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้ครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็แตะที่ Done โอเค ตอนนี้เราได้ S-CAM หรือว่า cam Slim เข้ามาแล้วนะครับ แตะเข้าไปครับ อนุญาต ก็เป็นการอนุญาตการเข้าถึงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นภาพที่ได้จากกล้องสดๆตอนนี้นะครับ มาดูฟังก์ชันต่างๆที่หน้าเมนูหลักนะครับ ด้านซ้ายมือสุดนะครับ ที่เป็นรูปกล้องนี่ก็คือเอาไว้จับภาพเป็นภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นรูปวิดีโอนี่ก็เป็นการบันทึกภาพเป็นบันทึกภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอครับ ถัดเข้ามาเป็นรูปสัญลักษณ์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นการสนทนานะครับ คือเราสามารถพูดใส่กล้องหรือว่าใส่แอปพลิเคชันสนทนาโต้ตอบกันได้นะครับ ถัดมาเป็นรูปลำโพงตรงนี้ก็คือเอาไว้ฟังเสียงจากเสียงที่ตัวกล้องจับได้นะครับ ที่ตัวกล้องก็จะมีไมค์รับเสียงด้วยนะครับ ขวามือสุดนะครับ อันนี้ก็คือขยายให้เป็นภาพแบบเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับ นี่คือเมนูส่วนแรกนะครับ ถัดลงมาเป็นการปรับเรื่องรายละเอียดของภาพนะครับ ของตัวกล้อง ก็ปรับได้ทั้งเป็น เอส ดี ครับ แล้วก็ปรับอีกทีก็จะเป็นแบบ เอช ดี ครับ ก็คือความคมชัดก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีบันทึกการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เป็น Cloud นะครับ Cloud Video ก็คือสามารถเก็บไฟล์ไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ได้ ตรงนี้เสียตังค์นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น Service นะครับ ที่เสียตังค์นะครับ ก็จะมี Service Cloud ตรงนี้นะครับ อันนี้ให้มีทดลองใช้ได้นะครับ สามสิบ วัน แล้วก็อีกส่วนนึงคือการแชร์ แชร์ให้กับสมาชิก หรือว่าผู้ใช้ User eWeLink ท่านอื่นๆ ใช้กล้องตัวเดียวกับเรา ถัดลงมาครับ อันล่างสุดคือ Event Detection ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เสียตังค์เหมือนกันนะครับ คือฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเอาไว้ detect ความเคลื่อนไหวต่างๆได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นในส่วนของที่เราต้องต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ส่วนที่เราใช้ฟรีก็คือเป็นการดูภาพโดยปกติเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ เข้าไปดูในเมนูมีอะไรบ้าง อันนี้ข่าวสโตร์เราพูดไปแล้วนะครับ อันนี้เสียตังค์นะครับ แล้วก็ส่วนแรกครับคือ Indicator ครับ ตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับไฟสัญลักษณ์การแสดงผลนะครับ ถ้าเราเปิด Indicator เนี่ย ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้กล้องทำงานอยู่ ถ้าไม่ต้องการโชว์ไฟนะครับ ก็ปิดไปแบบนี้ ถัดลงมาเป็น motion detection ครับ อันนี้ก็คือตัวกล้องของ SONOFF มี motion sensor ตรวจจับการเคลื่อนไหวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะเปิดใช้งานหรือไม่นะครับ ก็ปรับได้ สาม โหมดนะครับ low medium high แล้วก็หลังจากที่มีการตรวจจับความเคลื่อนไหวแล้วเนี่ย จะให้แจ้งเตือนด้วยไหมนะครับ อันนี้ก็คือมีออปชันให้เราปิดเปิดได้นะครับ detect แล้วแจ้งเตือนด้วยนะครับ หรือว่าไม่แจ้งเตือน โอเค ตัวนี้ปิดไปก่อนนะครับ ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นเรื่องของ local recording ครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นออปชันนะครับ ในการบันทึกภาพลง เอส ดี card นะครับ อันนี้เราก็สามารถเซตได้ ถัดลงมาก็เป็นหัวข้อ rotation นะครับ ตรงนี้ก็คือไว้ปรับการแสดงผลนะครับ ก็คือพลิกการแสดงผลขึ้นลงนั่นเองนะครับ ก็ลองกลับไปดูเมนูหลักก็ได้ครับ นี่ครับ มันก็จะกลับหัวอย่างนี้ครับ ปรับ rotation นั่นเอง ก็ไม่ปรับเราก็ปิดกลับเข้ามาครับ ถัดลงมาครับ more setting ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับการปรับความดังของลำโพงนะครับ ปรับได้ สาม ระดับนะครับ low medium high แล้วก็ volume ครับ mic volume ก็ปรับได้เช่นกันครับ เราถัดลงมาเป็น อาร์ ที เอส พี Server ครับ ตรงนี้ก็เอาไว้สร้างลิงก์ครับในการแชร์การสตรีมมิ่งไฟล์วิดีโอที่ได้จากกล้องนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราปรับตั้งค่าได้ทั้งตัว ไอ พี address นะครับ มีทั้ง Auto Manual นะครับ แล้วก็ อาร์ ที เอส พี Account ตรงนี้เขากำหนดมาเป็นชื่อแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรง Password เนี่ย เรากำหนดเองได้นะครับ เดิมๆอาจจะเป็นมีตัวอักษรปนมาด้วยนะครับ อันนี้ผมลองแก้ดู ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในส่วนนี้ครับ หลังจากที่เราปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ย ก็จะมีคำสั่งให้เรา create link ครับ อาร์ ที เอส พี link ก็จะได้เป็นลิงก์เป็น ยู อาร์ แอล ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถ copy ไปใช้งานได้ ถัดลงมาก็จะเป็นการปรับตั้งเกี่ยวกับความไวของไมค์ครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะติดตั้งแบบภายในหรือว่าภายนอก ถัดลงมาเป็น time zone ครับ คือปรับโซนเวลานะครับ ตามประเทศเราก็เป็นบวกเจ็ดไป นี่ด้านล่างก็มี format card นะครับ ตัว เอส ดี card ที่เราติดตั้งก็สั่ง format ได้ครับ คำสั่งสุดท้ายก็เป็น restart camera ครับ คือสามารถสั่ง reboot กล้องได้นั่นเอง สำหรับการเข้ามาตรวจสอบการแสดงผลของตัวกล้องนะครับ หรือว่าเราจะมาเช็คภาพต่างๆ ภายในตัวบ้านเนี่ย นอกจากเราจะเข้ามาดูในเมนูของ S-CAM หรือว่ากล้องหลักแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถตั้งค่าให้กล้องไปแสดงผลร่วมกับอุปกรณ์ตัวอื่นๆ ที่อยู่ภายในแอป eWeLink ได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะติดตั้งตัวกล้องไว้บริเวณเดียวกันกับสวิตช์บางตัวนะครับ เราก็สามารถ add ตัวกล้องเข้าไปแสดงผลด้วยได้ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะติดตั้งไว้ที่ภายนอกด้านนอกบ้านนะครับ หน้าบ้านครับ เราก็สามารถไปเพิ่มตัวกล้องที่เมนูด้านบนนะครับ เราก็เลือกที่ S-CAM ครับ ตัวนี้ก็คือตัวแอปพลิเคชันก็จะแทรกภาพที่ได้จากตัวกล้องนะครับ มาแสดงผลร่วมกับสวิตช์ตำแหน่งนั้นๆที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราตรวจสอบดูว่าอาจจะมีมีเสียงแปลกๆ หรือว่ามีใครมาที่หน้าบ้านครับ เราก็สามารถเช็คดูกล้องได้ แล้วก็สามารถสั่งเปิดไฟนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบณเวลานั้นได้เลยว่าเปิดไฟแล้วหรือยังประมาณนี้นะครับ เราตรวจสอบดูว่าบริเวณนั้นมีอะไรผิดปกติหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในการเพิ่มความสะดวกให้เรานะครับ ในการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆในตัวบ้านนะครับ หรือถ้าเราไม่ต้องการให้มีการแสดงตัวกล้องนะครับ หรือว่าจะยกเลิกเราก็ปิดเข้าออกไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนไปที่บริเวณอื่นนะครับ เราก็สามารถเพิ่มกล้องเข้าไปได้เช่นกันครับ ในกรณีที่เรามีเซ็นเซอร์ตัวอื่นๆภายในตัวบ้านนะครับ เราก็อาจจะนำมาใช้งานร่วมกัน หรือว่าสร้าง automation ให้ตัวกล้องนะครับ เป็น alarm แจ้งเตือนให้กับตัวเซ็นเซอร์ที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมี door sensor ติดตั้งไว้ที่ประตูหน้าบ้านนะครับ เมื่อประตูถูกเปิดก็ให้ตัวกล้องเนี่ยแจ้งเตือนหรือว่า alarm เตือนให้เราทราบนะครับ เราก็ไปที่เมนู Scene นะครับ แล้วก็ไปสร้างเงื่อนไขครับ if เลือก Smart Device ครับ เลือก Door Sensor ถ้า Door Sensor ถูกเปิด ก็ then นะครับ ให้ Smart Device คือตัว S-CAM หรือว่ากล้องของเราเนี่ย แจ้งเตือนหรือว่ามีการ alarm เตือนขึ้นมานะครับ แล้วก็ save แล้วก็ผมตั้งชื่อเป็น Test แบบนี้นะครับ โอเค เรามาทดสอบกันนะครับ เมื่อประตูถูกเปิดครับ ตัวกล้องก็จะทำหน้าที่เป็น alarm เตือนนะครับ ก็มีเสียงไซเรนดังขึ้นมา แบบนี้ สำหรับฟังก์ชัน Event Detection นะครับ กรณีที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ย บริการนี้เราต้องเสียเงินเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทดลองใช้ก็ทดลองใช้ได้ครับ สามสิบ วัน ตรงนี้เราก็เปิดใช้งานตรงนี้นะครับ Event Detection แล้วก็ เราก็ไปเลือกเซนเซอร์ที่เรามีอยู่ในแอป eWeLink ของเรานะครับ ว่าเราจะใช้เซนเซอร์ตัวไหน เป็นการ trigger นะครับ หรือว่า ส่งสัญญาณให้ตัวกล้องนั้นทำการบันทึกเหตุการณ์ณตอนนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะใช้ เป็น door sensor นะครับ ในการ detection นะครับ กรณีที่ประตูหรือว่า door sensor ถูกเปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อ door sensor ทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะให้ทำการ แจ้งไปที่ตัวกล้องเพื่อทำการบันทึกเหตุการณ์นะครับ มีดีเลย์เล็กน้อยโอเคตอนนี้มีการแจ้งเตือนเข้ามาจากแอปแล้วนะครับ Event Detect นะครับ S-CAM ซึ่งเหตุการณ์ที่บันทึกได้นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของ ประวัตินะครับ ตรงนี้นะครับใน Cloud Video ตรงนี้นะครับ ซึ่งวิดีโอล่าสุดที่มีการ detect ได้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลารอ ให้มีการอัปเดตทางเซิร์ฟเวอร์ สักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยยังเป็นตอนบ่ายสองห้าสิบแปดอยู่ แต่เมื่อสักครู่มันเป็นบ่ายสามละ อันนี้ก็คือต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่า วิดีโอล่าสุดจะอัปเดตเข้ามาให้เราตรวจสอบได้ครับ หลังจากที่เรารออยู่ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เรากลับเข้าไปดู บันทึกนะครับ ที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่ที่ เราใช้ door sensor นะครับ trigger เป็น Event นะครับ ก็ตอนนี้วิดีโอแสดงขึ้นมานะครับ ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม สองนาที แตะเข้าไปก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าวินะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นภาพที่ได้มา ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการจะ ซื้อบริการเสริมในส่วนของ Event Detection เนี่ยนะครับ เราก็สามารถ ไปใช้ ฟังก์ชันที่มีมาให้กับตัวกล้องได้นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน Motion Detection ก็ได้ครับ คือที่ตัวกล้องก็จะมี Motion Sensor อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ใช้ตรงนี้นะครับ แทน Option Event Detection ที่เราต้องเสียเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปรับตั้งค่านะครับ ปรับตั้งค่าความไวในการ Detect Motion ได้นะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันในการเปิดปิด เสียงไซเรนนะครับ เวลามีการตรวจจับความเคลื่อนไหวได้เนี่ย ให้มีไซเรนเตือนที่ตัวกล้องด้วยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ ปิดเปิดได้ครับ รวมไปถึงช่วงเวลานะครับที่จะให้ ทำการตรวจจับนะครับ จะให้ตรวจจับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าจะกำหนดเป็นช่วงเวลาที่เราต้องการ และนั่นก็เป็นฟังก์ชันต่างๆของ SONOFF Cam Slim นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูคุณภาพของวิดีโอที่บันทึกได้จากตัวกล้องในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมเอาตัวกล้องไปติดตั้งที่โถงชั้นสองนะครับ เป็นโถงทางเดิน ตอนนี้ก็ได้เป็นภาพสดๆมาดังนี้นะครับ ผมบันทึกไว้กับตัวแอปนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะแทรกวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับว่าในการบันทึกภาพสดในตอนกลางวันในตัวบ้านนะครับ แสงมันก็อาจจะไม่ได้จ้าเท่าไหร่นะครับ คุณภาพที่ได้ก็ประมาณที่เพื่อนๆได้รับชมไปนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอที่บันทึกได้ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟเปิดอยู่เลยนะครับ บริเวณโถงที่ผมติดตั้งไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟบางจุดนะครับ เริ่มจากเปิดไฟที่โถงชั้นหนึ่งก่อนนะครับโอเค ตอนนี้มีแสงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ภาพที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะลองเปิดไฟที่โถงบันไดนะครับ ก็คือจะถัดขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้มีไฟจากโถงบันไดช่วยนะครับ ภาพก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับผมจะเปิดไฟตรงโถงชั้นสองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือภาพที่ได้นะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ก็มีช่วงที่มีแสงเนี่ยนะครับ สามจุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวกล้องนะครับ ผมจะไล่ปิดอีกครั้งนะครับ จากโถงสอง อันนี้เหลือไฟโถงบันไดกับชั้นหนึ่งครับ ปิดไฟบันได จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าปิดไฟโถงหนึ่งด้วย ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม iproshop ดี ไอ วาย ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ